รายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกนะ วันนี้เป็นวันที่แปดของเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อย หกสิบหกอากาศอยู่ที่ยี่สิบเก้าองศา ได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่แต่ไกลๆนะ ออกรายการช่วงแรกไป สัญญาณไม่มี สัญญาณเสียงไม่มี นะตอนนี้น่าจะมีแล้วนะ วันนี้เรามาศึกษาในหมวดธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเรื่อง วาเสฏฐะ นะหรือ บอกกับพราหมณ์ชื่อว่าวาเสฏฐะพูดถึงเรื่อง ตถาคต คำว่าตถาคตนะโยมอาจจะเคยได้ยิน ในประเทศอินเดียเขาจะเรียกชื่อพุทธเจ้าว่าสมณโคดมบ้างตถาคตบ้าง หรือ ชื่ออะไรอีกเยอะแยะมากมายเหมือนกันอย่างเช่นอนันตชินก็เป็นชื่อพระพุทธเจ้า หรืออานาปานสติก็เป็นชื่อพระพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นต้นนะ วันนี้เรามาศึกษาจากหนังสือหมวดธรรมพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่สิบห้า ได้กล่าวไว้ว่า วาเสฏฐะ ก็ศรัทธาของผู้ใดตั้งมั่นในตถาคต ฝังลงรากแล้วดำรงอยู่ได้มั่นคง อันสมณะหรือพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกก็ตาม ไม่ชักนำ เป็นไม่ชักนำทางได้ ไม่ชักนำทางอื่นได้คือหมายความว่าเอาออกจากพระพุทธเจ้าไม่ได้นั่นแหละยังไงก็ นับถืออย่างเงี้ย ผู้นั้นควรจะ กล่าวอย่างนี้ว่าเราเป็นบุตรเป็นโอรสเกิดจากปากของพระผู้มีพระภาคเจ้า เกิดโดยธรรมอันธรรมเนรมิตเป็นทายาทแห่งธรรมดังนี้ ก็ข้อนั้นเพราะเหตุ อะไร คำว่าธรรมกายบ้างพรหมกายบ้าง ธรรมพูดบ้างพรหมพูดบ้าง นี้เป็นคำสำหรับเรียกแทนชื่อตถาคตแล นะ ถ้าจะเรียกชื่อ ในสิ่งที่กล่าวมานี้ก็หมายถึงเรียกพระพุทธเจ้านั่นเองอย่างเงี้ย คำว่าสมณะเป็นคำแทนชื่อของตถาคต คำว่าพราหมณ์นะผู้บริสุทธิ์ ผู้ประเสริฐเนี่ยเป็นคำแทนชื่อของตถาคต คำว่าเวทคูผู้จบเวทเป็นคำแทนชื่อของตถาคต คำว่าพิสโกนะคือสัญญาแพทย์นะหมอผ่าตัด เป็นคำแทนชื่อของตถาคต คำว่านิมมะโลนะผู้ไม่มีมลทินนะเป็นคำแทนชื่อของตถาคต คำว่าวิมะโลผู้ปราศจากมลทินเป็นคำแทนชื่อของตถาคต คำว่าญาณีผู้มีญาณเป็นคำแทนชื่อของตถาคต คำว่าวิมุตโตหลุดพ้นเป็นคำแทนชื่อของตถาคต อันนี้เอามาให้โยมได้เห็นได้ทราบคร่าวๆ เห็นไหมว่ามัน <coughs> มีคำแทนชื่อของพระพุทธเจ้าเยอะแยะแม้กระทั่งที่เรียกว่าพุทโธก็พระพุทธเจ้า อนันตชินก็พระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ยังมีอีกเยอะเลยคำที่ เป็นคำแทนชื่อพระพุทธเจ้า แม้กระทั่งขณะที่พระองค์ทรงตรัสว่า ผู้ใดเจริญอานาปานสติมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่เป็นประจำ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำนะพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่เป็นประจำ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ เห็นตถาคตนะเห็นตถาคตพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้นะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องมาแต่ไกลญาติโยมทั้งหลายอากาศร้อนเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา ที่วัดเองก็ความร้อนขึ้นไปอยู่ที่สี่สิบองศานะ ขนาดมีป่าใหญ่อยู่แต่ว่า ความร้อนมันเป็นการปกคลุมไปชั้นบรรยากาศนะ ลมพัดก็ไม่เย็นพัดลมเป่าก็ไม่เย็นนะ อันนี้คือสภาพของการเปลี่ยนแปลง นะ เราต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้แหละแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าอีกหน่อยเดี๋ยวดวงอาทิตย์จะขึ้นถึงเจ็ดดวง พอถึงตอนนั้นนะพระพุทธเจ้าบอกว่าต้นไม้ภูเขานี่ ยืนเฉาตายเลย ฝนไม่ตกติดต่อกันเจ็ดปี น้ำในทะเลนี่ง่วนแห้งเหมือนกับน้ำที่เหลืออยู่ในรอยเท้าโค แต่พอถึงตอนนั้นอาจจะเกิดไฟบรรลัยกันไหม้โลก ต้นไม้ลูกยาก็ แห้งเฉาตายก็เกิดเป็นไฟลุกขึ้น นะท่านทั้งหลายที่ปรารถนาอยากจะเกิดมาพบยุคนั้นก็เอาอยากเกิดอีกเกิดเลยไปพบยุคโน้นนะ อีกนานเท่าไหร่พระองค์ก็อีกประมาณถึงหมื่นถึงแสนถึงล้านปีอยู่ นานนะที่จะมีการเกิดขึ้น แต่อาตมาว่าปัจจุบันนี้ก็สัมผัสได้นะประเทศไทยแต่ก่อนก็ขึ้นไม่เกินสามสิบ สามสิบกว่าองศา สามสิบเจ็ด สามสิบแปดก็มากแล้วเดี๋ยวนี้ขึ้นไปถึงสี่สิบนะฮะ โลกมันร้อนมากขึ้นเพราะเหตุผลหลายประการด้วยกันจากมนุษย์เหล่านี้แหละที่ เห็นแก่ตัวสร้างตึกมากแล้วก็ปล่อยของเสียมาก ทำให้ชั้นบรรยากาศเสียหาย อันนี้เกิดจากสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเลยเมื่อวานได้กล่าวพูดถึง ถ้าศึกษาเรื่องอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาทนะคำสอนของพุทธเจ้านะ จนถึงขนาดพระองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดเข้าใจ อริยสัจสี่เข้าใจอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาทก็ชื่อว่าเป็นผู้เห็นพระพุทธเจ้า เห็นตถาคตเลยอย่างเงี้ย ก็ทำความเข้าใจอย่างนี้นะ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยญาติโยมก็ต้องเริ่มมีศรัทธาตั้งมั่นก่อน ศรัทธาคือความเชื่อเชื่อในใครเชื่อในพระพุทธเจ้าเชื่อในตถาคต นะตถาคตก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองว่าเป็นผู้ตรัสรู้ นะชอบตรัสรู้อริยสัจสี่เนี่ย เป็นผู้ มีความรู้จริงจนพราหมณ์บัณฑิตทั้งหลายไม่คัดค้านเลย หมวดธรรมที่พระเจ้าทรงสอนนั้นเป็นเป็นความจริงแล้วก็ ไม่ได้หลอกลวงใครไม่ได้แสดงธรรมหวังผลประโยชน์ใดๆแต่เป็นการ บอกเพื่อความสุขแก่มนุษย์ ในโลกนี้ นั้นศาสนาพุทธเกิดขึ้นมาเพื่อความผาสุกของมนุษย์ทั้งหลายนั่นเอง นั้นพระองค์ทรงตรัสว่านี่แหละภิกษุทั้งหลาย ขอให้เธอนั้นไปบอกความจริงเรื่องอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอาตมาอธิบายไปแล้วหวังว่าคงเข้าใจ แล้วก็ เราทั้งหลายจะพร่ำบ่นอะไรก็ตามแม้แต่สายครูบาอาจารย์เราก็บอกว่าภาวนาพุทโธนะ พุทโธก็ชื่อพระพุทธเจ้านั่นเอง จนมีตอนหนึ่งพราหมณ์ไปถามว่า ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านเป็นเทวดาหรือ เป็นเทพหรือนะ เป็นยักษ์หรือเป็นคนธรรพ์หรือ เป็นผู้วิเศษหรือนะ หรือว่าเป็นมนุษย์เป็นพระราชานะพระเจ้าเราไม่เป็นเราไม่เป็นเราเป็น เอ้าแล้วท่านเป็นอะไรจำไว้นะพราหมณ์เราเป็นพุทธะหรือพุทธเจ้า เนี่ยมีในพระสูตรพระองค์ทรงตรัสตอบ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ชื่อของพระพุทธเจ้าพุทโธซึ่งแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เบิกบานด้วยธรรม แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าพระองค์นี่แหละ เป็นผู้ที่ รู้กฎของชีวิตรู้กฎของจิตรู้กฎของธรรมชาติ เป็นเหมือนหมอผ่าตัด ตรงไหนไม่ดีไม่ถูกไม่ต้องตัดเฉือนทิ้งเลย เพื่อแก้ไข แก้ไขกายอย่างนี้แก้ไขวาจาอย่างนี้แก้ไขใจอย่างนี้อย่างเช่นเอา พระองค์ทรงตรัสว่าแก้ไขกาย ก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกาม อันนี้แก้ไขส่วนกายเลยที่จะเป็นกรรม แก้ไขส่วนวาจาก็คือเว้นจากการพูดเท็จเว้นจากการพูดส่อเสียดเว้นจากการ พูดเพ้อเจ้อเว้นจากการพูดคำหยาบแม้วาจา เว้นเลยเว้นแล้วมาพูดแต่สิ่งที่เป็นความจริงนะฮะ ผ่าตัดทางใจแก้ไขจิตใจที่ชอบคิด นะคิดเป็นไปในความโลภอยากได้ของผู้อื่นคิดเรื่องของเบียดเบียน คิดในเรื่องของการ อะไร ผูกเวรจองเวรหรือที่เรียกว่ามีความเห็นผิดแต่ นะ ตั้งให้ตั้งมั่นอยู่ในคือความไม่โลภไม่คิดพยาบาทไม่คิดเบียดเบียนใช่ไหมอันนี้แก้ไขใจ เมื่อเราแก้ไขใจได้วาจาก็จะแก้ได้กายก็จะแก้ได้มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยอย่างนี้ พระองค์สอนว่าให้ฝึกใจเจริญอานาปานสติ เมื่อเรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก รักก็ไม่รักเกลียดก็ไม่เกลียดนะ อันนี้บอกวิธีให้เราเลย อันนี้แหละชื่อว่าตถาคตอันนี้แหละชื่อว่าพระพุทธเจ้าอันนี้แหละชื่อว่า ธรรมกายเรียกว่าภูตกายหรือพรหมกาย นะชื่ออะไรก็ตามก็เป็นการสมมุติขึ้น นั้นเราทั้งหลาย ก็มีสมมุติชื่อหมดอะอาตมาก็สมมุติชื่อญาติโยมก็มีการสมมุติชื่อ แต่ว่าชื่อนี้ก็เป็นของสมมุติขึ้น แต่ชื่อของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นชื่อที่ปรากฏขึ้นแล้ว มีที่มาที่ไปหลายคนเกิดเคารพศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธ ในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าในพระสงฆ์ผู้ประพฤติปฏิบัติดีและในศีล ศีลซึ่งเป็นศีลสิกขาเป็นข้อบัญญัติสังคมเพื่อความสุขของความเป็นมนุษย์ เพื่อความสุขยิ่งกว่าความเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นเทวดา ยิ่งกว่าเทวดาก็คือได้เป็นพระอรหันต์นั่นเอง เรื่องอย่างนี้แหละญาติโยมทั้งหลายมีอยู่ในพระพุทธศาสนานั่นเอง พุทธศาสนาไม่ได้สอนแค่ให้มนุษย์ อยู่กับโลกมนุษย์อย่างมีความสุขเท่านั้นแต่สอนให้ มนุษย์ที่หวังอยากเกิดอยู่ก็ไปเกิดบนสวรรค์แต่ให้ตั้งอยู่บนฐานของโสดาบัน ถ้าผู้ใดอยู่ในความเป็นโสดาบันเนี่ย <coughs> จะได้มนุษย์และเทวดามนุษย์และเทวดาเจ็ดครั้งก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ย สอนให้เราเลย สอนจนถึงขนาดว่าเมื่อได้ถึงตรงนี้แล้ว การเกิดทุกครามันเป็นทุกข์นะ ทุกข์เพราะจะต้องประสบกับปัญหาเย็นร้อนอ่อนหนาว ประสบปัญหากับการแก่การเจ็บการตาย มันเป็นอย่างนี้ คนเราอายุญาติโยมทั้งหลายจะยากจะจนจะอยู่ดีหรือไม่ดีแค่ไหนนะ มีโรคมีภัยกันทั้งหมดแหละ คนบางคนโอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปขังตัวอยู่กลางทะเลขังตัวอยู่ในถ้ำ รวมถึงขนาด ไปเก็บตัวอยู่ในบนภูเขาที่ไหนก็ตามนะ เก็บอยู่ที่ไหนก็ตามในที่สุดก็ต้องมีโรค ไม่เป็นโรคใดก็โรคหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับกาย เห็นไหมฮะ อันนี้คือความจริงพระเจ้าเนี่ยเกิดแล้วมันต้องแก่นะมันต้องเจ็บนะและในที่สุดจะต้องตาย เป็นจดหมายเตือนนั่นเอง ไม่ว่าเราจะเห็นผมงอกฟันหลุดหนังเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการเตือน <coughs> เตือนชีวิตว่า มันไปข้างหน้าแล้วนะมันแก่แล้วนะ เมื่อเราได้รับจดหมายแล้วก็นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า หันมา เจริญอานาปานสตินะมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก อย่างน้อยเราทำอยู่เสมอเสมอพระเจ้ามีอานิสงส์มาก สามารถระงับโรคได้ นะเจ็บปวดทั้งหลายเนี่ยถ้าเราเจริญอานาปานสติ โรคนั้นจะระงับไป จะได้เป็นพระอรหันต์ก่อนตายหรือมิฉะนั้นก็จะได้เป็นอนาคามี อันนี้ทรงบอกเหตุผลไว้เลยท่านโยมอยากได้สิ่งเหล่านี้ก็ฝึกทำไม่ใช่ว่า รอให้ตายแล้วก็มาเปิดธรรมะพุทธพจน์หมวดธรรมให้ฟังเนี่ย ตอนมีชีวิตอยู่ยังไม่ฟังเลยแล้วตายแล้วจะฟังหรือ ตอนมีชีวิตอยู่ ยังฟังไม่เข้าใจเลยแล้วคิดว่าตายไปแล้วไปเกิดใหม่จะได้ฟังจะเข้าใจหรือ เนี่ยหลักอย่างนี้ต้องมีความจำเป็น ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนปิดบังสอนเพื่อหงายของที่คว่ำเปิดของความจริงอย่างเงี้ย ความจริงของชีวิตเราอะญาติโยมทั้งหลายไม่ใช่เป็นของคนอื่น แต่เราทั้งหลายชอบรู้เรื่องคนอื่นแต่ลืมรู้เรื่องของตัวเอง ต้องเจ็บป่วยไข้นี่ไปบอกหมอ เจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้ได้จริงเองก็รู้อะแต่ว่า ไม่ศึกษาให้เข้าใจ ก็เลยไปหาหมอไปบอกหมอ อย่างเงี้ย นั่นหลักของพุทธศาสนาสอนให้รู้อย่างนี้เลยรู้จักตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเป็นของแตกสลาย แล้วจะทำไงล่ะ เราก็ใช้กายที่เป็นของไม่เที่ยงเนี่ยให้เป็นเหมือนยานเหมือนแพ เหมือนพ่วงแพที่พาตัวเองข้ามฝั่งแล้วในที่สุดเราก็ต้องทิ้งกาย จะมากอดกายไว้ทำไมล่ะ เพราะกายนี้มันเป็นของแก่ ของแตกสลายเป็นของคล่ำค่าเป็นของ <coughs> ผุพังเป็นเหมือน หัวฝีเป็นเหมือนลูกศรเป็นของเหมือนที่เขายืมของเขามาถึงเวลาก็ต้องใช้คืนอย่างเงี้ย นั้นก็ขอนำสิ่งเหล่านี้แหละบอกให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบ และจะได้ไม่ต้องสงสัย <coughs> เอ๊ะทำไมเรียกว่าธรรมกายพุทธกายเนี่ยธรรมพุทธพูดธรรมพูดอะไร หรือตถาคตหรือพุทธเจ้าอะไรหรืออนันตชินอะไรเงี้ย ก็เป็นชื่อของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนั่นแหละ นั้นจะเรียกธรรมอะไรก็ถ้าเข้าใจตามความจริงแล้วก็เห็น ตามในที่เป็นอริยสัจ นั่นแหละเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าหรือเป็นพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย ก็เหมือนเข้าใจสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีอย่างถูกต้องก็เห็นพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าก็เห็นอย่างนี้ ถ้ามีตารูปจะมีมีเสียง <coughs> ถ้ามีหูเสียงจะมีถ้ามีจมูกกลิ่นจะมีนะ ถ้ามีลิ้นการรับรสก็จะมีถ้ามีกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งจะมีถ้ามีใจความรู้สึกนึกคิดจะมีพระเจ้าก็ทรงเห็นอย่างนี้อันนี้เรียกว่าเห็นพระพุทธเจ้าเข้าใจตถาคต การเจริญอานาปานสติเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงอยู่มากอยู่บ่อย จนเรียกว่าตถาคตวิหาร เป็นธรรมที่เป็นเครื่องอยู่ทำให้มีความสุขในปัจจุบันนะ วันนี้ <coughs> ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามา มีทั้งหมดอยู่เจ็ดท่านด้วยกัน ท่านขอให้ท่านทั้งหลายฝึกเอา มันกระทำเอา เพราะโลกนี้ไม่น่าอยู่นะเต็มไปด้วยโรคภัยเต็มไปด้วยความร้อน ต่างๆนานานะ ขออนุโมทนาขอเจริญพร